สบายดีพี่น้อง
จะไม่ทอดตีนบาดดิ
โอ้ย
ปฏิย่างไว้ก็บ่ได้ปักอยู่
<laughs> แม่ใหญ่มีแดดไหมตีน พากันมาเล่นนำแม่ใหญ่มังพี่น้องชวนกันแกงหน่อไม้
สบายดีพี่น้องมากินแกงหน่อไม้นำกันเด้อตอนเที่ยง
หน่อไม้หน่อไม้เลี้ยงน้องแม่ใหญ่มี
หน่อไม้สดสดพี่น้องก็ยังดิ้นอยู่ดึกๆอยู่
สดๆจากกอค่ะสีมือสาวาพี่น้องทั้งแกงทั้งเอาลูกเนาะ เอานมพาดบ่ามาทางนี้ลูกกระดูดพี่น้องเอ้ยมือกับคนแกงหน่อไม้
มันยากขนาดว่าจะ
สีมือแม่ลูกอ่อนพี่น้อง
เฮ็ดเฮ็ดได้ได้บาทนี่เอาลงไปกิน
เอาขึ้นเทิงบ่
กินน้ำไม่ใหญ่เห็นบ่
ขึ้น เออไป
คนนี้นี้เงินเด้
เราสิบ่อยากบ่
มากินอยู่หลุมบ่ ปีหลุมก็กิน ฮะ น่ะไปเอาขึ้นซะ
กับญาติแม่ใหญ่แล้วอื้นน้ำลาย
โอ้ยให้เราอื่นแล้วเราจังสิอยากกินข้าวแน่
โอ้
อาลีได้
กินบ่ได้เฮาสิได้สิบาป
บ่มีบาป
อยากกินก็กินบ่ได้เอ้ย
น้ำเย็นอยู่เทิงเว้าบ่ทันสุดพี่น้องเอ้ย
ไว้มึงดูนมก็ได้
บ่ได้เห็นโอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เว้าบ่ทันเฮิงพี่น้องเว้าบ่ทันสุดซ้ำพาดนมใส่บ่าให้ลูกกินนี่ล่ะ ขึ้นมาขึ้นมาเอาเด้อซ้ำหอยน่ะ เอ้าผ้าผ้าตกตกคันไดซะอีนายอันนี้
มันข้าผักลมกินทางไหน
นั่งเงือนี่แหละ
เอาเอาหมอนออกลูก
หอมอยู่บ่แม่
ลูกมาไหมไง
กินบ่ข้าวต้มสิลงไปอุ่นให้ ตอนบ่ายก่อนก็ได้จ้ะ
เออ
กินข้าวเที่ยงแกงหน่อไม้นำกัน
มาเด้อมาเด้อ
อย่าลงเอาซ้ำหอยไปลูก
ไปลงไปข้ามพอนั่นแหละเขา
บอกเงียบทำไมพี่พ่อเออ
โอ้ย
เอ้ยเหี่ยว
เหี่ยวพ่อ
ไม่จิ้มอัน
แล้วก็จังกิน
ไม่จิ้มเอาเหี่ยว
อืมเหี่ยวแล้วจังไปอ้าวจะดื่มจะได้บัดเมื่อนะ
เอาไม่จิ้มอยู่ในเหี่ยว
ทำไมพี่พ่อ
จะเหม็นสากมาจิ้มอยู่ในเหี่ยว
ไม่จิ้มอยู่ในอันชามห้อยหันแหละลูก
ไม่ใช่สัตว์ว่า
จิ้มอยู่ใน ว่ายังกินนม ว่ากินนมกับลูกมัน อืมอีมีหมดดิอัด
เขามา
อืมในถ้วยในบวงนี่มีแต่หมดดิอัด
ขวง ตักไปยังทางปุ่นนะตักยังหลายแท้พอสิกินหลายแท้น่ะ
ป้าว่ามันจะกิน
มาในแม่บวง สบายดีเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อแกงหน่อไม้ห่อนๆสด
หุบหอบไปจักยังอีหยาไปจักอุ้มลูกอะไรแล้ว
ไม่ใช่คือไอเดียก็เอาไป
ไป มาน้อยหนึ่งแล้วก็เมื่อแล้ว เดี๋ยวดูว่าอืมปลาดูว่า มาเด้อมาใหญ่แม่งเอ้ยกินข้าวน้ำลูกน้ำลานตะกิ๊กตะอิดสิกินอยู่หลุม พอเฒ่าเอิ้นมาขึ้นไปกินน้ำลาวอยู่เทิงผุนว่าซะ
ลูกลูกไม่ไงลูก กินข้าว กินข้าวน้ำลูกน้ำหลาน
มามาลูกมา มากินเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้แนวผ้าทำมาหากินพี่น้องเอ้ย ยับขึ้นอีกก็ได้ไหมเท้า
กินข้าว
ยับขึ้นมาอีกยาวนั่งข้างใน
กินข้าว
ตั้งเอาเองอีหลาเสียร้ายสันได กินข้าว
เออ
กินข้าว
มันบ่ได้จ้ะ
เฮ้อ
มันเป็นหยัง
หลับสิ่งแดงคืนก็กินน้ำบ่ได้
หมูลาบซีนมากก็กินน้ำบ่ได้
นะกินไม่ได้
ร้อยสิเอาหยังนี่บ่
กินข้าวกินข้าว พัดลมกับ เย็นใช่บ่ คือ เราบ่คืออยากเลยเดี๋ยวนี้นะ พี่นั้นนอนไปนะคืออยากเออก้อยกุ้งลาบซี่
เอามาห้อยมาแม่เขาจะกินให้มัน
เอาคนกิน
ได้ค่ะเนี่ย เมื่อบานหยาก็น่ะกินให้กินตัวอีเดมี่
อย่าเฮ็ดลูกง่ายๆสวยมั้งไง
เหมาะนะหมักหอย
อืมพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินแตะดนแหละ อืม
กินได้บ่
แดดแดดซะทางหน้าพวกโลกกะนะหุ้ยเนาะพอแห้ง เต้นเพิ่นก็ได้
เห็นไหม
กลางทั้งหนึ่งรุดทั้งหนึ่งเต้นก็ได้
มันร่มใช่ไหม
บ่แม่นแบบ มันบ่ทั่วหาเด้กลางนั่น
อยากจิ้มเองก็จิ้มซะสนะ
อุ้ยแซ่บๆพี่น้องเอ้ย มันยังมีว่ายันมันยังมั่งอยากนำมาจ้ะ หัวอยากกัน
มันเขาน่าได้ก็เห็ดให้มันอะไร
กูสั่งห้ามไป ย่อถั่วใจลูก เอาเอาตอนเห็ดหน่อไม้เอาไปบ่ไปเอาจะตอนเห็ดหน่อย
ไปว่าเฮ้ยไป
ตอนหน่อไม้น้ำ ผักคามันคมบ่ยามเลยค่ะ
กับบุคุ้ม
มันอยากคม
ก็ใส่ร้ายมันก็อยากคุ้มใส่พอดีมันก็แซ่บ
แม่
แม่มันน่ะ
เดี๋ยวจักสามสี่เนาะจะห้องไปก่อน
อืมมา
เอาอยู่กิน แต่มันกินมันบ่กิน มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้ผากท้องเฮือนเจซ้ายก่อน
โอ้ยเอียง
อืม ยังบ่มาอีกสั่งน้ำ
กำลังเห็ดอยู่ค่ะ บ่มีผู้มาส่งให้เขาค่ายเครื่อง อืม อืม แซ่บเนาะ
กินเลยแมงอดเนาะ อืม
อืม โอ้ยหอยอ้วนแท้กินเอง เดี๋ยวไม่เสียใส่ไม่ได้ ต้องใส่คนถึง
ปากคาตีนอัน ใช้ไปกินเลย
มันทางปากลูกนะ
จับ
เออแต่นางอยากได้ขนาด
ได้หรอ กิน
มันก็บ่ฮักน้ำแดงมันออก
อันนี้ก็คือ
หักแรมมันก็ได้ไปเสียบหอยได้โอ้ย
น้องหอยเรา
อีหลาอย่าอื่นเด้อมันจะฆ่าคออีหลา ชื่อวิตามินซีให้กินนะเขาเจ้าว่า มื้อเช้าเม็ดแรงเม็ดนะมันสิมีแห้งให้เด็กน้อย ไอรินฟาดเช้าหาแรงหาโลดเบิดถุงหนึ่งแต่มื้อ แพงแพง คือหาแม่สิบบาทสิบบาท
จะหาเม็ดหาพัน โอ้บ่มักองุ่นนะแม่
โอ้ยกินโลดเลยนะว่าเลย มันไม่น่าจะอมหน่อยเดียว
มื้อนี้เขาจะกินหน่อยเดียวแต่ละมื้อได้เบิดพอสิปลายปานใด
มันมันสมมันบดหนังดำ แต่ไก่กินข้าวหน่อยว่านยังเจ็บท้อง
ไปที่มาหุ่นเจ็บแล้ว
อืม
อืม
กินสามหน่วยใช่แม่
บัดมันก็เจ็บ
สามโมง
มักลาย
มันเป็นองุ่นนะ
อืมแล้วมันเป็นยังกินหนองมาก
มันมันสมแห้งได้หมากแดงมันโลกินหมากดำ
มันมันมันเหิมมาได้เงา
กินหมากดำมันกินเยอะ
ไอ้พูดเด้อ
ยังอยู่จะหมอ เนี่ยโทรบอกมันของมา ตักหันบอกเลยนายเติบ
พอกับลูกบ่อยู่หน้า
อืม จะกินยังบ้านโทรถาม
นี่แท็กกับมันเฮียนมันเซ็งแล้ว
อืม ลูกเต่า
อะไรจ้างเที่ยวบ่
บ่กินตาเถาเลย เคยเห็นดอกตาเถานั่น
อืม
เจ้าไปมาตำกันกับอะไร
อืม
อะไร
อืมอืม
จะมากับเมียน้อยเมียน้อยน้อยสาวๆจ้ะ
ตำกันตาหลองตะกี้นะ
เนี่ยเราเมียน้อยนะ
เอามามาแม่จิ้มให้จุ๊บให้ ให้จุ๊บให้จุ๊บ
กินกินเบิดในห้อยสบาย
ห้องครัวเจ้ามันอ้ายอ้าย
กินเมา
เด็กไอ้ไอ้อันนี้
อืมอืม
เวลาเอิ้นไอ้ไอ้
อยู่ไปอยู่น้ำหอยบ่ โอ้
กิน มันจะกินแล้วมันจะคายออกมา
อืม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 เยอะ
อืม
มันทอดเหนียว
จะเรียนให้ไปขายบ่
แดงแล้ว
ฮะ แบ่งแล้ว
เป็น ไม่ไม่ขายเราไปกิน
เขาบ่ได้แบ่ง เอายังเอายังโอ้ยระเบิดเลยแหละปันให้เราสดแต่งเฮิง
ว่านี่เปิ้นปานเอาห้องเขาไปกินแกงหน่อไม้
กินเลย
อืม เราไปแกงภาษาบ้าน
จากแล้ว
นะ
อือนะ
อืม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 
เปิดไฟเปิดมันมากินเลยอ่ะ
มึงเลยอันโคมท้องเขาเด้อ
เจ้าอย่าไปเห็ดมันใหญ่ได้
มามามาอย่าไปใกล้มันใหญ่นะ
มาเลยมาสั่งตาแม่ตายเลย ไปไปจีหอยลูก
มา
โคมปุ๊บนะหัว
พี่มานั่งจิ้มห้อยพี่ มาเด้อลูก
ขนาดย่างผู้เดียวยังลบ ย่างบ่ได้มียังไงเดียวนี่นะ ย่างผู้เดียว ล่มเพะ
เบิ้งมาจิ้มให้เอาหน่วยใหญ่ๆบ่
ไปเหตุคาราบินมือปิ่น
กินในหนทาง
สามสี่ดอกไปลงคนเมา
เห็ดเอง
คนชื่อ ลบพ่อหน้าของคนนี้ดิ
หอย เอาหอยทำยังไง
ไปก่อนป่า
อืมแซ่บๆไปน้องเอ้ย
บ่
เอาละ
ฮ้อนๆพอมากินฮ้อนๆเนาะ
เจ้าจะมันลุกไปให้ป้าเห็นไหม
นะ
เพชรอยู่มั้ยเถอะจ้ะวะ
โอ้ยกูผู้เสพปากเพชรเถอะ
เอาไปเฮ็ดนะ
กูน่ะเริ่มกินเผ็ดบ่ได้แล้วยามดีนะ ตะกี้พระจิตทอกูกินเผ็ดนะ บานนี้หัวแตกลายลำสายบาง
กูคือกันแหละเพชรตั้งมันบ่เคยกูกับบ่กิน
อืม ทำมาเผ็ดกับบ่แจ๊บ
แกงหน่อไม้กูกับกันมาคือโล
อืม
เอามาแม่กินมั้ย
มาที่นี่เลย
อืมเขาลืมพักกันเช้า ลืมลืม เขาหมักกินอยู่ห้อง
เขาลูกมันไปทำ
เขาว่องกันหมักแก้มพะโตก
เออเรา
โอ้จะได้อายจะแอบเข้าเข้ามา
อืม ตอนบ่ายมันเก็บแล้ว
เอ้ย มันจะแก่แล้วกินแห้งแล้ว
ไหน
อืมพี่จิ้มให้นี่
อืม
อืมอืมอืม
บริการส่งถึงที่
ส่งยัง
สาร
เอานี่มันอยากกินน้ำ เอามาจ่อ เอาน้ำตู้เย็น
เอาน้ำตัวไปเรียนผู้ลูกให้แม่นใช่เลย มาสิยื้อให้
เอาลูกอ่ะ โอ้โส มากิน นี่ ไปกินน้ำนั้นเจ้าอยากน้ำเหรอ
ยังว่าอมยิ้มติดก้นเพิ่นเนาะ ขี้ขี้เหรอได้อมยิ้มอยู่ในก้นขี้เพิ่นอยู่นะ
หางมันก็ได้ถึงมา
มันหูจักเบิด มันเป็นหยังดอยมันห่อน
เพราะมันไปสดเบิด
อืม สิทูเพื่อนให้มัน
ทำกินยังเทพอ่ะ ปานปานลงมา มันจะชอบเอา
ไงเอ้ยตีมันเด้อไง ไง ตีมันโลดมันไปยังอ่ะ
มาติเพชร
เด้อมันเด้อ
มันหาอยู่มันเลย แมงโอชุบเพิ่นน่ะได้มื้อละสามสี่โตก็ยังเป็นยังอยู่บ่เดี๋ยวนี้
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สบายดี
บ่
บังคับไปยังเด้อเจ๊โตจังวะ
โอ ไปซื้อตัวละพันเศร้าโตเศร้าพัน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยพี่น้องช่องเจเสือแดกช่องน้องพ่อน้องดีแท็กสำบายดี